สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาดูนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกห้า นะคะ พี่น้องค่ะ ใจจะพามาดูตัวเด่นเลยนะคะ พี่น้องสำหรับคู่ด้านบนนะคะให้ เอฟ ซี แคปไว้นะคะ เพื่อตัดสินใจนะคะ พี่น้องค่ะชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ใจจะมาลงช่องนี้นะคะ จะไม่ได้ลงยาวนะคะ พี่น้องมาแป๊บๆให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ พี่น้องค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่สามและสองค่ะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ พิจารณาคู่ด้านบนได้เลยนะคะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่หกและห้า เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่สี่และสาม เด่นรวมทุกรอบนะคะ พี่น้องคะของฮานอยวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งและสี่ค่ะพี่น้อง ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ดูเด่นแยกใส่เด่นรวมได้เลยนะคะ พี่น้องแล้วตะมักเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขประจำวันนะคะ ประจำวัน พรุ่งนี้วันพุธนะคะ พี่น้องก็คือเลขสี่และเลขเก้านะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะคะ ชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ